สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by เจ เอส Management พบกับหนิงนะคะ ที่จะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะท่านผู้ชมหนิงพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมทาวน์โฮมหลังมุมของเราอีกหนึ่งหลังนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าที่นี่นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ และยังสามารถเดินทางได้สะดวกสบายค่ะ เพราะใกล้กับทางด่วนศรีสมานนั่นเองค่ะ เป็นที่ไหนไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือโครงการเมททาวน์ติวานนท์ปทุมธานีค่ะ ภายในโครงการนะคะจะมีฟังก์ชันแบบไหนนะคะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่บริเวณด้านหน้าบ้านของเรากันแล้วค่ะ ซึ่งบ้านของเรานะคะเป็นหลังมุมค่ะ เป็นทาวน์โฮมสองชั้นนั่นเองค่ะ โดยอยู่สุดซอยค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สองสองสองทับหนึ่งสี่แปด ค่ะ โดยมีขนาดพื้นที่ทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ สิบแปด ตารางวานั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านในบ้านนะคะ สามารถจอดรถได้ถึง หนึ่งถึงสอง คันค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีการต่อเติมบริเวณลานจอดรถออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านในบ้านนะคะจะเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้นะคะหนิงก็พาท่านผู้ชมค่ะ เข้ามาอยู่ด้านในบ้านกันแล้วค่ะ ซึ่งภายในนะคะทาสีขาวสะอาดตาเลยทีเดียวค่ะ โดยบริเวณที่หนิงยืนอยู่นี้นะคะ ก็คือห้องโถงใหญ่ของตัวบ้านนั่นเองค่ะ ภายในนะคะ ลูกค้าสามารถตกแต่งได้ตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวางเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ หรือเฟอร์นิเจอร์ชิ้นลอยค่ะ สามารถแบ่งสัดส่วนนะคะ ให้เป็นห้องรับแขกค่ะ หรือด้านหลังค่ะจะแบ่งสัดส่วนค่ะ ให้เป็นห้องอาหารก็ได้ค่ะ โดยมีการ built-in ไว้เป็นบางส่วนแล้วนะคะ ในส่วนของด้านหลังบ้านค่ะ มีการต่อเติมนะคะ ห้องซักล้างค่ะ ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าสามารถทำเป็นครัวนอกนะคะ หรือจะเพิ่มเติมนะคะ ให้เป็นห้องซักล้างของตัวเองก็ได้ค่ะ และขาดไม่ได้เลยค่ะ ชั้นหนึ่งนะคะ ยังมีห้องน้ำอยู่ภายในตัวอีกหนึ่งห้องค่ะ เพื่อไว้ใช้ประโยชน์ร่วมกันของคนในครอบครัวค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ ก็มีสุขภัณฑ์ครบครันเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของด้านบนชั้นสองนะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันต่อเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมหนิงก็พาท่านผู้ชมค่ะ ขึ้นมาอยู่ที่ชั้นสองกันแล้วค่ะ ซึ่งชั้นสองนี้นะคะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนั่นเองค่ะ โดยห้องนอนนะคะที่หนิงยืนอยู่นี้นะคะ ก็คือห้อง Master Bedroom ค่ะ มีขนาดพื้นที่กว้างมากเลยทีเดียวค่ะ โดยสามารถวางเตียงได้ ห้าถึงหก ฟุตนั่นเองค่ะ และอีก สอง ห้องนะคะ ยังสามารถวางเตียงได้ สามถึงห้า ฟุตค่ะ ซึ่งสามารถนะคะตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ ให้เป็นห้อง work from home หรือจะทำเป็นห้องรับรองแขกก็ได้ค่ะ และขาดไม่ได้ค่ะ ยังมีห้องน้ำนะคะที่อยู่บนชั้นสองอีกหนึ่งห้องค่ะ เพื่อไว้ใช้ประโยชน์ร่วมกันค่ะ โดยชั้นสองนะคะ ห้องน้ำที่เรามีนะคะ จะมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยทีเดียวค่ะ แยกเป็นมุมเปียกและมุมแห้งไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
การเดินทางไปยังโครงการทาวน์โฮม Met Town ปทุมธานี เริ่มต้นจากถนนสงประภา มุ่งเข้าสู่ถนนศรีสมาน จากนั้นให้ขับตรงมาเรื่อยๆ ประมาณ ห้า กิโลเมตร ให้เลี้ยวขวาเพื่อเข้าสู่ถนนปทุมธานีสายใน จากนั้นขับตรงมาอีก สี่ กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมหลังจากที่หนิงพาท่านผู้ชมเข้าไปดูภายในบ้านของเรา ฟังก์ชันภายในบ้านน่าอยู่มากใช่ไหมคะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ที่นี่นะคะยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกด้านนอกโครงการอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะนะคะ ที่ไว้ให้ลูกบ้านนะคะ ไว้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนั่นเองค่ะ และยังมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมทั้งกล้อง ซี ซี ที วี อีกด้วย เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับลูกบ้านนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจทรัพย์มือสอง สภาพนางฟ้าราคาสุดพิเศษ สามารถติดตามเราได้ที่แฟนเพจ J Asset Management และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management เพราะในนั้นนะคะยังมีทรัพย์อีกมากมายเลยค่ะ ที่จะให้ลูกค้าได้ติดตามกันค่ะ และที่สำคัญค่ะ เรายังมีบริการให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อฟรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หนิงและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน และพบกับหนิงใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ